สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 52 Revise ครั้งที่ 3 นะครับ กลยุทธ์ที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้คือ Close First Order and Only Profit Order นะครับ ปิดไม้แรกและไม้ที่มีกำไร ใครยังไม่ได้ดูตัวอย่างที่ 52 Revise ครั้งที่ 1 Revise ครั้งที่ 2 ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ เพราะ EA ตัวนี้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ และ Revise ครั้งที่ 3 นี้นะครับ ผลจากการนำไปใช้งานดีกว่า Revise ครั้งที่ 2 เยอะมากเลยนะครับ ด้วยเหตุผลประการใดเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ EA ตัวนี้นะครับ หัวใจสำคัญคือนะครับ เราจะทำการปิดไม้แรกนะครับ ซึ่งจะเป็นไม้ที่ติดลบเยอะที่สุดในกระบวนการแก้ไม้ ท่านลองคิดภาพตามนะครับ หากเปิดไม้ buy แล้วผิดทางใช่ไหมครับ ระบบก็จะเปิดไม้แก้ หากเปิดไปแล้ว 20 ไม้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เปิดไม้ buy แล้วราคาลงไปยาวเลยใช่ไหมครับ ระบบแก้ไม้ก็จะเปิดไม้ buy เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม้ไหนขาดทุนเยอะสุดครับ ไม้ที่ 1 ใช่ไหมครับ ไม้ที่ 1 จะขาดทุนเยอะที่สุดใช่ไหมครับ ส่วนไม้ที่ 20 19 18 ก็จะขาดทุน น้อยนะครับที่สุดตามลำดับไปนะครับ เมื่อราคามีการกลับตัวขึ้นนะครับ ระบบจะทำการบวกนะครับ ตัวไม้ที่มีกำไรนะครับ ว่ามันเพียงพอกับการชดเชยไม้แรกหรือยังเห็นไหมครับ ถ้ามันเพียงพอนะครับ มันก็จะทำการปิดไม้ที่มีกำไร อาจจะ 2 ไม้ 3 ไม้ 4 ไม้นะครับ รวมกันแล้วเท่ากับไม้แรก มันก็จะปิดรวบทีเดียวเลย 5 ไม้เป็นต้นนะครับ น่าสนใจใช่ไหมครับ EA ตัวนี้นะครับ เราจะนำมาใช้ในระบบที่เราต้องการ limit จำนวนออเดอร์นะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยคำว่าเกิดความปลอดภัยยังไง เราลองคิดภาพนะครับ ถ้าเราจะเทรดยาวๆนานๆ แล้วเราตั้งโจทย์ว่าเราจะออกไม้อย่างไรให้ไม่เกิน 30 ไม้ เห็นไหมครับ ไม่เกิน 30 ไม้ให้เทรดได้ 5 ปี 10 ปีทำอย่างไรครับ เราต้องรู้จักบริหารจัดการ 30 ไม้นั้นใช่ไหมครับ ว่าจะต้องปิดไม้ไหนบ้าง ปิดไม้ไหนก่อน ปิดไม้ไหนหลังถูกไหมครับ ซึ่งตัวอย่างนี้นะครับจะตอบโจทย์นี้นะครับ และสามารถใช้ไม้นะครับ ใช้จำนวน order buy order sell ที่เกิดขึ้นไม่เกิน 30 ไม้นะครับ และสามารถ run ยาวๆได้ ดูจากรูปนะครับ ผมได้ทำการทดสอบกับ EUR USD นะครับกำไร 140 กว่าเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลา 2 ปี ออกจำนวนไม้ 1,486 ไม้ เห็นไหมครับจำนวนไม้ก็ออกเยอะนะครับกำไรก็สูง เห็นไหมครับ DD แค่ 30 กว่านิด ๆ เองนะครับ ทั้ง Relative DD และ Maximal DD นะครับ น่าสนใจใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันครับว่าจะเขียน EA ตัวนี้กันอย่างไรครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดู Area ที่ 1 ก่อนนะครับ Area ของการออกไม้แรก ว่าเราจะใช้กลยุทธ์อะไรนะครับ หาจุดเปิดไม้ buy ไม้แรก หาจุดเปิดไม้ sell ไม้แรก หากเราเปิดได้นะครับ ได้ดีใช่ไหมครับ โอกาสที่จะเปิดไม้ buy แล้ววิ่งขึ้นก็มีสูงใช่ไหมครับ ก็กินกำไรได้เลยนะครับ เปิดไม้ sell โอกาสที่จะวิ่งลงก็มีสูง ก็กินกำไรได้เลยนะครับ มันก็จะทำให้ตัวเปอร์เซ็นต์ DD สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน constant variable ผมจะไม่พูดนะครับ เนื่องจากว่า EA ตัวนี้มีตัวแปรค่อนข้างเยอะนะครับ ให้ผู้เรียนย้อนกลับไปดูตัวอย่างที่ 52 revise ครั้งที่ 2 นะครับ จะได้เข้าใจความหมายของ variable และ constant แต่ละตัวนะครับ มาดู area แรกนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการใช้บล็อก no trade filter by type either buy or sell หากยังไม่มีการเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell คือระบบโล่งๆเลยใช่ไหมครับ ยังไม่มีไม้ buy ไม้ sell เกิดขึ้นนะครับ เรามาดูเงื่อนไขการเปิดไม้ buy ก่อนนะครับ เราจะดูว่าเรื่องที่ 1 เลยนะครับ เอา condition มานะครับ ตั้งเงื่อนไข RSI นะครับที่ period 7ทำไมต้องใช้ period 7 ครับ เพราะผมจะเทรด time frame 1 นาที 5 นาทีนะครับ หากใครจะเทรด time frame 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็เปลี่ยนเป็น period 14 นะไม่มันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเทรดขึ้นนั่นเองนะครับ ในกรณีที่ RSI ต่ำกว่า 30 เห็นไหมครับ RSI oversold นะครับ ผมตั้งเป็นค่าคงที่คือ 30 overbought คือ 65 นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูนะครับ ถ้า RSI ต่ำกว่า 30 นะครับ มันจะต้องเกิด pattern แท่งเทียนเป็น doji ขึ้นนะครับ การที่ผมจะหา pattern แท่งเทียนที่เป็น doji ผมใช้ 3 บล็อกครับบล็อก condition บล็อกที่ 1 นะครับ ผมอยากได้ doji ที่เป็นแท่งเทียนขาขึ้นคำว่าแท่งเทียนขาขึ้นคืออะไรครับ ราคาเปิดใช่ไหมครับ Candle Open อยู่ต่ำกว่าราคาปิด Candle Close แท่งเทียน ID 1 ก็ใส่ Candle ID 1 นะครับ เห็นไหมครับ แท่งเทียน ID 1 ต้องเป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ เงื่อนไขที่ 1 นะครับ ต่อมานะครับไส้เทียนนะครับ Candle Bottom Wick Size ไส้เทียนด้านล่างของ Candle ID 1 ต้องยาวกว่านะครับ Candle Upper Wick Size ของไส้เทียน ID 1 เห็นไหมครับ ไส้เทียนด้านล่างต้องยาวกว่าไส้เทียนด้านบน เห็นไหมครับ อันนี้คือเงื่อนไขที่ 2 นะครับ เงื่อนไขที่ 3 นะครับ ไส้เทียนด้านบนนะครับ Candle Upper Wick Size นะครับของ Candle ID 1 ต้องยาวกว่า Body นะครับ Candle Body Size Candle ID 1 ผู้เรียนคิดภาพตามนะครับ 3 เงื่อนไขนี้นะครับ หากเข้าเงื่อนไขทั้ง 3 เงื่อนไขต้องเป็นคุณลักษณะ doji เท่านั้นถูกไหมครับ และมีไส้เทียนด้านล่างยาวๆ ใช่ไหมครับ เกิด RSI Oversold และเกิด doji ขึ้น เราทำการเปิดไม้ buy นะครับ เป็นไม้ที่ 1 ด้วยขนาด 0.01 ล็อตนะครับ no stop loss no take profit นำ once per bar มากรองด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเปิดไม้ buy ไม้ sell ตอนไหนครับ RSI ต้องเป็น overbought ใช่ไหมครับ RSI period 7 อยู่เหนือกว่า level 70ในตัวอย่างนี้ผมใช้เป็น level 65 นะครับ ต่อมานะครับ แท่งเทียน ID 1 หรือแท่งเทียนก่อนหน้าต้องเป็นแท่งเทียนขาลงเท่านั้นนะครับ นี่คือเงื่อนไขที่ผมตั้งนะ Candle Open ต้องสูงกว่า Candle Close เห็นไหมครับ ต่อมานะครับไส้เทียนนะครับไส้เทียนด้านล่างนะครับ Candle Bottom Wick Size ต้องสั้นกว่าไส้เทียนด้านบนเห็นไหมครับ Doji ฝั่ง sell ไส้เทียนด้านบนต้องยาวถูกไหมครับ และ Candle Bottom Wick Size ต้องใหญ่กว่า Body Size เห็นไหมครับ มันจะได้เป็น doji สวยๆ doji คืออะไรครับ Body ต้องเล็กที่สุดเมื่อเทียบกับไส้เทียนถูกไหมครับ ถ้าเกิดเงื่อนไขนี้แล้วนะครับ RSI overbought และเกิด doji เราก็จะเปิดไม้ sell ด้วยขนาด 0.01 ล็อต no stop loss no take profit เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการสร้างเงื่อนไขที่มีประสิทธิภาพในการเปิดไม้แรกนะครับ หลังจากเปิดไม้แรกหากเปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งขึ้นได้กำไรนะครับ พอมันได้กำไรตามเป้า เดี๋ยวมันปิดเองนะครับ หากเปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งลงได้กำไรนะครับ ปล่อยมันวิ่งไปไม้เดียวนะครับ แล้วหากมันได้กำไรตามเป้าก็ปิดไม้ไปเห็นไหมครับ ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะไปพัฒนากันต่อนะ แต่ตัวอย่างนี้เรามาเน้นในระบบแก้ไม้กันครับ ต่อมานะครับ หลังจากเปิดไม้แรกไปแล้วนะครับ ระบบจะทำการเช็คครับว่าตอนนี้จำนวนไม้น้อยกว่า max order ไหมนะครับ เราใช้บล็อกเช็ค trade count นะครับ ว่าตอนนี้จำนวนไม้ buy ไม้ sell นะครับ น้อยกว่า 30 ไม้ไหมนะครับ เราตั้ง max order ไว้ 30 ไม้ ในกรณีที่มันยังคงมีจำนวนไม้น้อยกว่า 30 ไม้ ระบบแก้ไม้จะทำงานครับทำงานยังไงครับ if trade buy ถ้าเปิดไม้ buy ใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ for is trade condition นะครับ เช็คทิศทางของราคา for is trade ส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุด 1 ข้อมูลนะครับ condition ตรวจเช็คว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ไหมนะครับ เปิดไม้ buy แล้วราคาต่ำลงขาดทุนใช่ไหมครับ เมื่อเทียบกับราคาเปิดไม้ buy ล่าสุดนะ แสดงว่าขาดทุนใช่ไหมครับ ระบบก็จะสร้างระยะ grid แบบคงที่นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมใช้ระยะ grid สำหรับ EU นะครับ ก็คือ 15 pip นะครับ โดยการใช้บล็อก Formula สร้าง grid distance คูณ 2 และ No Trade Nearby นะครับ Formula นะครับ ใส่สมการ grid distance 15คูณ 2 เท่ากับ 30 Put the result into this variable grid distance คูณ 2 มีค่าเท่ากับ 30 pip ถูกไหมครับนำไปใส่ใน No Trade Nearby ฝั่ง buy filter by type เลือก buy เห็นไหมครับ ในช่อง range of นะครับ ใส่ grid distance คูณ 2 ลงไปนะครับ range position เป็น around the price เพียงเท่านี้นะครับ ระบบแก้ไม้ก็จะตรวจเช็คว่าถ้ามีไม้ buy แล้วราคาวิ่งลง ก็จะสร้างระยะ grid 15 pip ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดไม้ buy เพิ่มเลยครับ ไม่ต้องสร้างเงื่อนไขอะไรเพิ่มอีกแล้วนะครับ เปิดไม้ buy เพิ่มเลยเพราะเราเปิดไม้ buy ไม้แรกตอนไหนแล้วครับ ตอนมันเป็น RSI oversold หากมันจะลง มันก็คงลงได้อีกไม่เยอะนะครับ เราคิดว่าอย่างนี้นะครับ เราก็เปิดไม้แก้ไม้ที่1นะครับ ด้วยขนาด Fix Volume นะครับ ก็คือ 0.01 ล็อต no stop loss no take profit นะครับ หากราคายังลงต่ออีก 15 pip ก็เปิดไม้แก้เป็นไม้ buy เพิ่มอีก 1 ไม้เห็นไหมครับ และทุกๆไม้แก้ก็จะมีขนาด 0.1 ล็อตนะครับตัวอย่างนี้ผมใช้ 0.1 ล็อตนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเปิดไม้ด้วยขนาด Fix Volume 0.1 ล็อตทุกไม้นะครับ ทั้งไม้แรกและไม้แก้นะครับ ใครอยากจะทำเป็นระบบ lot plus หรือ lot X ทำได้ไหมครับทำได้นะครับ ไปพัฒนากันต่อนะครับ ต่อมานะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ sell เห็นไหมครับ แล้ว ก่อนที่จะทำการตรวจเช็คนะครับ การเปิดไม้แก้ฝั่ง sell เนี่ย ตัวควบคุมคืออะไรครับ check trade count จะเช็คว่าจำนวนไม้ต้องไม่เกิน 30 นะ ถ้าเกิน 30 มันจะไม่มีการเปิดไม้เพิ่มนะครับ ในกรณีที่มีการเปิดไม้ sell นะครับ แล้วราคาวิ่งขึ้นเห็นไหมครับ for each trade ส่งข้อมูลไม้ sell ล่าสุด 1 ข้อมูลนะครับ และเอามาเปรียบเทียบว่าราคาปัจจุบันกับราคาเปิดไม้ sell ล่าสุดเนี่ยนะครับวิ่งขึ้นไหม ถ้าราคาวิ่งขึ้นคือเปิดไม้ sell แล้วขาดทุนถูกไหมครับ เราก็จะสร้างระยะ grid 15 pip นะครับสำหรับไม้ sell นะ ตัว formula สร้าง grid distance คูณ 2 มีขนาดเป็น 2 เท่าของระยะ grid ที่เราต้องการก็คือ 30 pip ถูกไหมครับนำไปใส่ในบล็อก no trade nearby ฝั่ง sell filter by type เลือก sell นอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเปิดไม้ sell เห็นไหมครับ เปิดไม้ sell ราคาวิ่งขึ้นครบ 15 pip เปิดไม้ sell เพิ่มนะครับ และเปิดไม้ sell ด้วยขนาด fix volume นะครับ 0.1 lot no stop loss no take profit เห็นไหมครับ และหากราคายังขึ้นต่อ ระบบก็จะเปิดไม้ sell เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการแก้ไม้นั่นเองนะครับ และระบบจะทำการปิดออเดอร์อย่างไร ปิดออเดอร์ตอนไหนครับ เรามาดู Area ต่อมานะครับ ในระหว่างที่มันเกิดเปิดไม้เนี่ยนะครับ เปิดไม้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ 15 ไม้ 20 ไม้ 30 ไม้สูงสุดเนี่ยนะครับ ระบบจะทำการเก็บข้อมูลของทุกไม้ไว้ในตัวแปรที่เรากำหนดนะครับ มาดูนะครับ กรณีเป็นไม้แรกก่อนนะครับ ในกรณีไม้ที่1เนี่ยเราต้องการจะรู้แค่ว่ามันได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นะครับ วิธีการดึงข้อมูลไม้แรกทำยังไงครับ เรานำบล็อก check trade count มานะครับ ตั้งเงื่อนไขนะครับจำนวนไม้ buy ไม้ sell ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1นะครับบล็อก check trade count บล็อกนี้ถึงจะทำงานนะครับ ในกรณีเปิดไม้แรกบล็อกนี้ทำงานถูกไหมครับ ต่อมานะครับ for each trade นะครับ จะส่งข้อมูลไม้ล่าสุดนะครับ filter by type either buy or sell ไม้ล่าสุดคือไม้ที่เปิดล่าสุดเนี่ยจะเป็นไม้ buy ก็ได้ ไม้ sell ก็ได้นะครับ แต่เป็นข้อมูลอะไรครับ oldest คือเก่าที่สุดนะครับ ในที่นี้ก็คืออะไรครับ ข้อมูลไม้ที่ 1 ถูกไหมครับ ส่งข้อมูลไม้ที่ 1 ออกมาแค่ไม้เดียวนะครับ ต่อให้ในระบบจะมีจำนวนไม้ 30 ไม้ แต่ oldest ก็คือไม้แรกถูกไหมครับ ส่งออกมา 1 ข้อมูลนะครับ modify variable รับข้อมูลจาก in loop นะครับ เอาข้อมูลที่เป็น profit หรือกำไรนะครับ อาจจะมีในรูปแบบของค่าบวกก็ได้ ค่าลบก็ได้นะครับ profit เราเอาในรูปแบบของ as money นะครับ เป็นเงิน USD นะ เก็บไว้ในตัวแปร profit 1 เห็นไหมครับ นี่คือไม้แรก ไม้แรกเป็นไม้ที่เราต้องการจะกำจัดมันใช่ไหมครับ ในนั้นเราก็ไม่สนใจว่าจะเป็นค่าบวกหรือเป็นค่าลบนะครับ เราจะเก็บค่านะครับกำไรของไม้แรกไว้ในตัวแปร profit 1 นั่นเองนะครับ ดูต่อมานะครับ เราจะเก็บข้อมูลไม้ที่ 2ทำยังไงครับ เราก็นำบล็อก check trade count มาครับ ตั้งเงื่อนไขนะครับบล็อก check trade count บล็อกนี้จะทำงานตอนไหนครับ ตอนที่จำนวนไม้นะครับมันมากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้ นั่นย่อมหมายความว่าถ้าในระบบมีจำนวนไม้ตั้งแต่ 2 ไม้ขึ้นไปนะครับ 2 3 4 5 6 นะครับ ระบบนะครับบล็อก check trade count บล็อกนี้ก็จะทำงานทันทีนะครับ มีไม้เดียวทำงานไหม ไม้เดียวไม่ทำงานนะครับ มี 2 ไม้ขึ้นไปทำงานนะครับ มันทำงานทำยังไงครับ มันก็จะให้บล็อก for each trade ตัวนี้นะครับ ส่งข้อมูล ไม้เก่าที่สุดนะครับ 2 ไม้ก็คืออะไรครับ มีไม้ 1 กับไม้ 2 ใช่ไหมครับ ส่งออกมาใช่ไหมครับ ส่งออกมาให้กับบล็อก modify variable บล็อกไหนออกมาก่อนครับ ไม้ไหนออกมาก่อนครับ ไม้ที่ 1 ออกมาก่อนถูกไหมเพราะ oldest ใช่ไหมครับ oldest ออกมานะครับ modify variable ก็จะเก็บกำไรนะครับ ของไม้แรกในรูปแบบของเงิน ไว้ในตัวแปร profit 2 เสี้ยววินาทีต่อมานะครับ ส่งข้อมูลไม้ที่ 2 ออกมาใช่ไหมครับ ก็จะเก็บกำไรในรูปแบบของเงินทับ เข้าไปนะครับ ทับข้อมูลเดิมนะครับ ในตัวแปร profit 2 ดังนั้นสุทธิหรือสุดท้ายของกระบวนการนะครับ ตัวแปร profit 2 ได้ข้อมูลไม้ไหนครับ จะได้ข้อมูลไม้ที่2นะครับ เห็นไหมครับ จะได้ข้อมูลไม้ที่2นะครับ เป็นกำไรในรูปแบบของเงินนะครับ แน่นอนครับ ตัวกำไรนะครับ อาจจะเป็นบวกก็ได้ เป็นลบก็ได้ถูกไหมครับ หากเปิดไม้ buy และราคาวิ่งขึ้นก็บวกใช่ไหมครับ หากเปิดไม้ buy และราคาตอนนั้นต่ำกว่าก็ลบใช่ไหมครับ เราจะเอาบล็อก condition มาเช็คเงื่อนไข ถ้าในกรณี profit 2 มากกว่า 0 เห็นไหมครับ เงื่อนไขเป็นจริง เอา modify variable เก็บค่า profit 2 ไว้ในตัวแปร profit 2 พัดเห็นไหมครับ profit 2 พัดจะมีค่าเป็นบวกนะครับ เป็นตัวเลขเป็นบวกได้ก็ต่อเมื่อไม้ที่ 2 มีกำไรนะ แต่ในกรณี output สีเหลืองทำงานคืออะไรครับ profit 2 พัดไม่ได้กำไรนะครับ ติดลบใช่ไหม เราจะให้ตัวแปร profit 2 พัดมีค่าเป็น0นะครับ นั่นย่อมหมายความว่าตัวแปร profit 2เนี่ย profit 2 พัดเนี่ยจะมีค่าเป็นบวกก็ต่อเมื่อมีกำไร แต่จะมีค่าเป็น0เมื่อขาดทุน เห็นไหมครับ อันนี้เราจะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ ต่อมานะครับเรามาดูอะไร ต่อมาเราจะมาดูนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ เก็บข้อมูลไม้ที่ 3 แล้วก็ใช้บล็อก check trade count นะครับ ว่าตอนนี้จำนวนไม้ในระบบเนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 3 ไม้ไหมนะครับ ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ 3 ไม้ ให้มันทำงาน แสดงว่าอะไรครับ 1 ไม้ 2 ไม้ไม่ทำงานนะครับ พอมันมากกว่าหรือเท่ากับ 3 ไม้ปุ๊บ มันทำงานนะครับ พอทำงาน บล็อก for each trade ก็จะส่งข้อมูลนะครับ oldest to new weight ออกไป 3 ข้อมูล ก็จะมีข้อมูลไม้ที่ 1 ไม้ที่ 2 ไม้ที่ 3 ถูกไหมครับ ส่งออกไปนะครับ modify variable ก็จะรับข้อมูลมานะครับ ข้อมูลแรกที่มันรับเป็นอะไรครับ เป็นข้อมูลไม้ที่ 1 ใช่ไหมครับ เก็บกำไรไม้ที่ 1 ไว้ในตัวแปร profit 3 เสี้ยววินาทีต่อมาส่งข้อมูลไม้ที่ 2 ในรูปแบบของกำไรไว้ในตัวแปร profit 3 และสุดท้ายก็จะส่งข้อมูลไม้ที่ 3 นะครับ นะครับเป็นกำไรในรูปแบบของเงินทับลงไปในตัวแปรเดิม ดังนั้น กระบวนการสิ้นสุดนะครับ ตัวแปร profit 3 จะกลายเป็น กำไรของไม้ที่ 3 ผู้เรียนตามทันนะครับ ไม่ทันถามนะครับ และเราจะใช้ block condition เช็คครับว่า ตอนนี้กำไรนะครับของไม้ที่ 3 มันมากกว่า0ไหม ถ้ามากกว่า 0 เราจะเก็บค่านะครับ profit 3เนี่ยที่มากกว่า0เนี่ยไว้ในตัวแปร profit 3 พัทแต่ถ้ามันน้อยกว่า 0 หรือเท่ากับ0เนี่ยนะครับ เราก็จะให้ profit 3 พัทมีค่าเป็น 0 เราจะทำแบบนี้ไปจนครบ 30 ไม้ครับ มาดูซิถ้าเป็นไม้ที่ 15 ล่ะ เช็ค trade เขาเราก็ตั้งเงื่อนไข เห็นไหมครับ Filter by type either buy or sell เนี่ยนะครับจำนวนไม้มากกว่าหรือเท่ากับ 15 ไม้นะครับนะ14 ไม้ทำงานไหมไม่ทำงานนะครับ พอมีครบ 15 ไม้บล็อกนี้ทำงานบล็อกต่อไปก็จะทำงานต่อนะครับ for each trade ส่งข้อมูล old days to new weight 15 ไม้ออกไปเห็นไหมครับ กระบวนการเดิมเลยนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ modify variable เก็บผลกำไรนะครับ ไม้ที่ 1 ไม้ที่ 2 จนถึงไม้ที่ 15 ทับลงไปในตัวแปรเดียวกัน ก็คือ profit 15 แต่สิ้นสุดกระบวนการนะครับ profit 15 จะเก็บ กำไรของไม้ที่ 15 ในรูปแบบของเงินใช่ไหมครับ และก็มาเช็คว่ากำไรของไม้ที่ 15 เนี่ยมากกว่า 0 ไหม ถ้ามากกว่า 0 เก็บกำไรไว้ในตัวแปร profit 15 plus นะครับ แต่ถ้าน้อยกว่า 0 เก็บกำไรไว้ในตัวแปรอะไรครับ เก็บ ตัวแปร profit 15 นะครับ 15 plus ด้วยค่า 0 เห็นไหมครับ หลักการเดียวกันกับไม้อื่นๆนะครับทำแบบนี้จนครบ 30 ไม้นะครับ ดูไม้ที่ 30 ก็หลักการเดียวกันนะครับ เช็ค trade เขามากกว่าหรือเท่ากับ 30 นะครับ และก็ส่งข้อมูล oldest to newest 30 ข้อมูลออกมาเห็นไหมครับ modify variable ก็จะเก็บกำไรนะครับในรูปแบบของเงินไว้ในตัวแปร profit 30 เห็นไหมครับ สุทธินะครับ ตัวแปร profit 30 ก็จะเก็บกำไรในรูปแบบของเงินของไม้ที่ 30 ถูกไหมครับ และนำไปตรวจเช็คว่าไม้ที่ 30 มีกำไรมากกว่า 0 ไหม ถ้ามากกว่า 0 นะครับ เราก็เอาตัวแปร profit 30 นะครับที่มีค่าเป็นบวกเนี่ยเก็บไว้ในตัวแปร profit 30 plus เห็นไหมครับ แต่ถ้ากำไรน้อยกว่า 0 ก็อะไรครับ profit 30 plus ก็จะมีค่าเป็น 0 นั่นเอง ดังนั้นนะครับ ตัวแปร profit นะครับ plus เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นกำไรที่มีค่าเป็นบวกนะครับ ที่เป็นโชว์ตัวเลข แต่ถ้าติดลบก็จะเป็นค่าศูนย์ทั้งหมด เราจะเอามาใช้ยังไงครับ มาดูสมการต่อมานะครับ ใน area นี้นะครับ เราจะใช้อะไรครับบล็อกนะครับ if trade ก่อนนะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell filter by type either buy or sell นะครับ เราจะหาคำว่า profit all ไงครับ เราก็เอาบล็อก custom MQL code มานะครับ สร้างสมการง่ายๆนะครับ สมการง่ายๆ คืออะไรครับ ตั้งเงื่อนไขเลยนะครับ profit all ตัวแปรที่เราต้องการ มีค่าเท่ากับ profit 1 เห็นไหมครับกำไรของไม้แรกจะมีค่าเป็นบวกก็ได้ เป็นลบก็ได้นะ บวกกับ profit 2 พัด profit 3 พัด profit 4 พัด บวกไปเรื่อยๆ จนถึงอะไรครับ profit 30 พัดนะครับ ปิดวงเล็บตามด้วย semicolon เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะได้อะไรครับ ได้ค่าของ profit all ออกมานะครับ มีค่าเท่ากับไม้ที่ 1 บวกกับไม้ที่มีกำไรเห็นไหมครับ ถ้าไม้ที่ 1 ติดลบ บวกกับไม้ที่มีกำไร ตัวนี้มันจะทำการเช็คทุกการขยับของราคานะครับ ก็คือเราทำในหน้า on tick ใช่ไหมครับ มันจะเช็คทุกการขยับของราคานะครับ และดูนะครับ process ต่อมา if trade buy sell เหมือนกันนะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell แล้ว block condition ตั้งเงื่อนไขว่านะครับ profit all นะครับ ที่เราตรวจเช็คทุกการขยับของราคาเนี่ย มันมากกว่า close money ซึ่งเราตั้งไว้เป็นกี่เหรียญครับ 30 เหรียญเนี่ยนะครับ close money เนี่ยครับ 30 เหรียญเนี่ย มันนะครับ เป็นจริงหรือยังนะครับ ถ้าเป็นจริงคืออะไรครับ ไม้ที่ขาดทุนนะครับ บวกไม้ที่มีกำไรเนี่ยนะครับ สามารถมีค่ามากกว่า 30 เหรียญ เราก็จะทำการปิดนะครับ ปิดไม้แรก วิธีการปิดนะครับ เราก็เอาบล็อก once per for each trade มานะครับ ส่งข้อมูล odes 1 ข้อมูลนะครับ เพื่อนำไปสู่บล็อก close เห็นไหมครับบล็อก close สีชมพู ข้อมูลไหนส่งมาให้มันที่มาจาก for each trade มันจะลบทิ้งหมด ก็คือลบไม้แรกนะครับ ไม้ที่ติดลบใช่ไหมครับ และนำบล็อกอะไรครับ close profitable trade จาก trading action ลบไม้ที่มีกำไรนะครับ มันก็จะลบไม้แรกและไม้มีกำไรนะครับนำ once per bar มากรองให้มันทำงานแค่ 1 ครั้งต่อ 1 แท่งเทียนนะครับ ไม่ให้มันทำงานถี่เกินไปนั่นเองนะครับ เมื่อกำจัดไม้แรกและไม้ที่มีกำไรได้แล้วนะครับ เราก็จะรีเซ็ตตัวแปรนะครับ เนื่องจากตัวแปรมันเยอะนะครับ เราก็จะใช้บล็อก custom MQL code ใส่สมการเลยนะครับ อยากจะรีเซ็ตตัวไหน profit 1 เป็น 0 profit 2 เป็น 0 ถึง profit 30 เป็น 0 ใช่ไหมครับ profit 2 พัดเป็น 0 ถึง profit 30 พัดเป็น 0 เห็นไหมครับ profit all เป็น 0 เขา buy sell เป็น 0 เห็นไหมครับ เราก็เอามาใส่เป็นสมการลงไปใน custom MQL code เลยนะครับ หลังจากปิดออเดอร์ไม้แรกและไม้ที่มีกำไร พอรีเซ็ตปลดปุ๊บเสี้ยววินาทีต่อมา มันก็จะเอาไม้ถัดไปกลายเป็นไม้แรก เห็นไหมครับ แล้วก็คำนวณใหม่นะครับ ทุกการขยับของราคานะครับ process มันก็จะเป็นไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ อยากให้มาแสดงข้อมูลบนชาร์ต ก็เอามาทำภายใต้บล็อก comment นะครับ เอา backtest mode มาควบคุมด้วยนะ เพื่อให้การกระบวนการการ backtest เนี่ยไวขึ้น เห็นไหมครับ value boolean นะครับ รับ data จาก backtest mode ค่าเริ่มต้นคืออะไรครับ ค่าเริ่มต้นคือ false false เท่ากับ0ในสภาวะปกติก็จะทำงานนะครับบล็อก comment ทำงานบล็อก bucket of trade ทำงานใช่ไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการจะ backtest นะครับ มันก็จะทำให้กระบวนการ backtest เนี่ยเร็วขึ้น ถ้าเราเปลี่ยน backtest mode จาก false เป็น true นะครับ ผมจะอธิบายให้มันกระชับแบบนี้นะครับ เพื่อที่ผู้เรียนเนี่ยนะครับ จะได้เห็นว่าผมปรับปรุงอะไรนะครับ ปรับปรุงอย่างที่ 1 ที่พัฒนามาจาก revise ครั้งที่ 2 คือจำนวนไม้นะครับ revise ครั้งที่ 2 มีแค่ 15 ไม้นะครับ มันจะเกิดสภาพ คล่องที่ดีมากขึ้น เพราะตัวอย่างนี้มี 30 ไม้ใช่ไหมครับ ช่วงที่มันหายไปหลายๆวันนะครับ เป็น week เป็นเดือนนี่นะครับ มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะ 30 ไม้เนี่ยกับเงินทุน 10,000เนี่ยมันสวยนะครับ มันก็จะมีการเปิดไม้ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ การเข้าไม้แรกนะครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพให้มีกำไรมากขึ้นทำให้เปอร์เซ็นต์ win ในการเปิดไม้แรกสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ผู้เรียนลองนำไปปรับพัฒนา พัฒนาอะไรต่อได้อีกครับ กรณีเปิดไม้แรกนะครับ เปิดไม้ buy ได้กำไรทำไมไม่ใช้ trailing stop ใช่ไหมครับ เปิดไม้ sell ได้กำไรทำไมไม่ใช้ trailing stop การกินกำไรโดยการใช้ trailing stop ในโหมด follow trend มันย่อมทำให้ท่านเกิดอะไรครับ กำไรมากขึ้น มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพัฒนาต่อให้นะครับ เดี๋ยวไปดูผลการทดสอบกันครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูผลการทดสอบตัวอย่างที่ 52 Revise ครั้งที่ 3 กับ EUR USD Time Frame 1 นาทีนะครับ ผมทดสอบ 2 ปีนะ ปี 2023 กับปี 2024 นะครับ เงินทุนเริ่มต้น 10,000 นะครับ ได้กำไร 145%เห็นไหมครับ ได้กำไร 14,543 นะครับจำนวนการออกไม้นะครับ 1,484 ออเดอร์ เห็นไหมครับ Max DD 34% Relative DD 34% นะครับ ถือว่าเป็นการทำงานที่สวยงามนะครับ ไปปรับไปจูนนิดนึงนะครับ ให้ตัว Maximal Drawdown เนี่ยต่ำกว่า 30 ผู้เรียนก็สามารถนำเอา EA ตัวนี้ไปใช้ในรูปแบบ EA ความเสี่ยงต่ำได้เช่นเดียวกันนะครับ ใครนะครับที่รับ EA นะครับตัวอย่างนี้ไปแล้วนำไปศึกษานำไปใช้งาน แล้วมีคำถามสงสัยนะครับ ส่งคำถามมาสอบถามผมได้นะครับ ตลอดเวลา และใครเนี่ยอยากลงเรียนคอร์ส EA ออนไลน์นะครับ พร้อมรับ EA ประกอบการเรียนการสอนฟรีทุกตัวอย่างนะครับ ก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ รายละเอียดการสมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม และแชร์ความรู้ดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ